สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 3 กับ 6 10 13 14 16 19 40 41 42 43 46 49 จับคู่ก็ 1 4 4 1 1 3 3 1 1 6 6 1 4 6 6 4 นะ ถ้าเลขคี่ก็ 1 3 5 1 3 7 1 3 9 นะคะ 640 642 648 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ 369 142 139 แล้วก็ 642 เนาะเพื่อนๆจับเอาใหม่ก็ได้นะ ต่อไปอังกฤษ 1 กับ 3 9 กับ 5 10 13 15 17 19 30 31 33 35 37 39 นะคะ 319 935 315 195 จับคู่ก็ 1 3 3 1 1 5 5 1 9 5 5 9 ต่อไปเยอรมนี 9 กับ 2 4 กับ 7 90 91 92 93 94 97 70 71 72 74 76 79 926 471 246 971 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อจับคู่ซื้อด้วยกันนะ อันไหนที่เหมือนกันก็เขียนไว้ก่อนเนอะต่างกันก็เพิ่มเข้าไปเนาะโชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ